นี่ ฉันชนะเธอแล้ว อย่าลืมการเดิมพันของพวกเราล่ะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้ ไม่น่าเชื่อเลย พ่อหนุ่มคนนั้น มีแรงขนาดนี้เลยเหรอ ให้ฉันไปจัดการเด็กคนนั้นไหมคะ หุบปาก ฉันไม่ได้สั่งให้เธอพูด ชูสิง ฉันประหลาดใจมากจริงๆ แต่จงอย่าลืมว่าผู้ชายอย่างคุณน่ะ มันถูกกำหนดมาให้ดูแลปีกของผู้หญิงแล้ว ข้อเสนอของฉันก็ยังคงอยู่ เพียงแค่ตอบว่าตกลง คุณก็สามารถเป็นสามีของฉัน และไม่มีผู้หญิงคนไหนจะมาแตะต้องตัวคุณได้ แล้วใครบอกว่าผู้ชายอย่างพวกเราจะต้องอยู่ติดกับผู้หญิงตลอดเวลา เรามีมือมีเท้า เราจึงสามารถสร้างเส้นทางของพวกเราเองได้ นี่สมองของเขาทำงานอยู่ไหม นับตั้งแต่สมัยโบราณ ผู้ชายก็ถูกผู้หญิงตามจีบมาโดยตลอด ลางบอกเหตุเสาหลักของโลกนี้ พวกมันเป็นตัวกำหนดการเปลี่ยนแปลง โลกจะรับเอาเรื่องทางสังคมและเรื่องอื่นๆไปด้วย คุณธรรมและผลงานชิ้นเอกของโลก สร้างโดยผู้หญิงทั้งนั้น แม้แต่เด็กก็ยังรู้เลย ในฐานะผู้ชาย คุณคิดว่าตัวเองพิเศษแค่ไหน มันน่าคิดนะ ผู้ชายน่ะอยู่กินสบายตลอดเลย ส่วนพวกเราต้องออกไปทำงาน แล้วมันยังไงล่ะ สิ่งที่ฉันรู้ก็คือผู้ชายทุกคนกำลังพยายามจะต่อสู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น พักพิงกับสาวสวย ทำงานและรับรางวัลนี่แหละคือผู้ชายที่แท้จริง คุณหนูเย่ ช่างเป็นผู้ชายที่น่าสนใจจริงๆ เขาตรงสเปคของฉันเลย ฉันจะไม่ปล่อยเขาไปแน่ คุณหนูกลับบ้านได้แล้ว คนที่บ้านเป็นห่วงคุณนะ อะไรนะ กลับไปเหรอ ฉันออกมาแค่2 วันเอง ทำไมฉันต้องกลับไปตอนนี้ล่ะ ฉันว่าฉันจะเที่ยวต่อสัก2-3 วันอีก ตอนกลางคืน น้องชาย อย่าบอกพ่อแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แน่นอนสิ ฉันจะบอก ถ้าฉันไม่อยู่ช่วยเธอคืนนี้ เธอคงออกจากบาร์นั้นไม่ได้ เธอคิดว่าพ่อแม่ไม่เป็นห่วงหรือไง?
เจ้าบ้า ฉันเป็นพี่สาวนายนะ หัดเคารพกันบ้างสิ ว่าแต่นายแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงขนาดเอาชนะเธอคนนั้นได้ พวกเธอเหมาะสมกันดีนะ หากนายแต่งงานกับเธอแล้วก็ เฮ้ย หุบปากไปซะ ถ้าพูดอีกคำหนึ่งแล้วก็ ฉันจะพาเธอกลับไปที่บาร์นั่น ฉันต้องการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของฉันโดยเร็วที่สุด พลังนี้มีอยู่ตอนนี้ยังไม่เพียงพอ ตอนนี้ฉันแค่พัฒนาสายตาให้ดีขึ้น ด้วยการฝึกฝนเพื่อเพิ่มความคมชัดของประสาทสัมผัส เอาเลยเอาเลยพี่ชาย รีบถอดกางเกงออกมาเร็ว ฉันรอไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ โอ้ไม่นะ อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันหน้าแรงแล้วเพื่อน เฮ้ย ยายผู้หญิงวิปริตนี่ เธอแย่กว่าน้องสาวของฉันจากโลกเดิมตั้งเป็นหลายเท่าเลย โรงเรียนมัธยมจินเหมิน ชูชิง ฮะ เฮ้ย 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 ดาดาดา เฮ้ย นั่นมันใช่หลินตงเหรอ เพื่อนสนิทของฉันนี่นา